สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเทป สองห้าสามศูนย์ Volume หนึ่ง นะครับของพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับ ซึ่งม้วนนี้เป็นม้วนที่หายากแล้วก็นักสะสมหลายๆท่านนะครับ ก็อยากจะได้ไว้ในครอบครองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำว่าตัวเทปม้วนนี้มีรายละเอียดข้อแนะนำข้อสังเกตยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม
เรามาดูกันทีละสเต็ปเลยนะครับ ครับ ดูตั้งแต่หน้าปกเลยนะครับ หน้าปกก็จะเป็นคำภีร์ Volume หนึ่ง สองห้าสามศูนย์ นะครับผม ผลิตโดยเสียงคำภีร์นะครับตรงนี้ นี่ครับ คอลเลกชันเทปที่ออกภายใต้เสียงคำภีร์ก็จะเหมือนจะหายากทุกทุกอัลบั้มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมธีจันทานะครับ แล้วก็มีตัวคารวะคาราวานปกแดงนะครับ ก็หายากนะครับโดยเสียงคำภีร์ เรามาดูชื่อเพลงนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นเพลงลิงพเนจรสู้เรียนและงานลูกอีสานนะครับ หน้าที่สองก็จะเป็นฝันนิทราถึงเพื่อนถนนอยู่ในใจนะครับ นี่ก็จะบอกว่า สิบ เพลงนะครับ วันที่ผลิตกันยายน สองห้าสี่สี่ สงวนลิขสิทธิ์บริษัทเสียงคำภีร์ วิธีใช้ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ มีบาร์โค้ดมีอีเมลด้วยนะ ก็มีสปอนเซอร์ แล้วมาดูความในใจครับ จริงๆแล้วเป็นเทปชุดแรกครับ นำมาบันทึกใหม่ มีเพลงใหม่สองเพลง ก่อนอื่นขอขอบคุณ คุณฮัสซัน โซล่ามิวสิก ที่ให้ความสะดวกพี่เล็กคาราบาว และพี่หงา ผู้ให้โอกาสในวันนั้น อายุ สิบเก้า มั้งครับ ตอนนี้ สามสิบสี่ เร็วเหลือเกิน วันวัยสังขาร ประสบการณ์ เรื่องราว อัตตา อีโก้ สารพัด อันไหนเทอะทะมากก็พยายามตัดออก และหวังว่าจะทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขขึ้นมาบ้างในยุคสมัยของการก่อการร้าย โรคเอดส์ และการแข่งแย่งทรัพยากรธรรมชาติ และแข่งแย่งทั้งความคิด ขอให้มีความสุขให้ได้นะครับ ขอบพระคุณ แล้วก็มีลายเซ็นนะครับ พงษ์สิทธิ์คำภีร์ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่สี่ นะครับ ก็จะมีภาพพี่ปู เรามาพลิกดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะต้องหันแนวนี้นะครับ เป็นเครดิตนักดนตรีนะครับผม ก็จะเป็นนักดนตรีชุดที่พี่ปูเล่นอยู่ด้วยบ่อยที่สุดนะครับ ก็เป็นวงคัมภีร์เลย พี่อุดรนะครับ พี่ยุทธนัยนะครับ อุทัยวุฒิ นี่ครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ในม้วนนี้ผมก็จะชอบเพลงลูกอีสานนะ แล้วก็ ถึงเพื่อน จริงๆก็ชอบเกือบทุกเพลงนะ พเนจรก็ชอบนะฮะ <laughs> โอเคครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สองห้าสามศูนย์ นะครับ ข้อสังเกตของเทป ม้วน สองห้าสามศูนย์ นะครับ เท่าที่ผมได้สัมผัสมาของผม สองม้วนที่มีนะครับ ก็คือ หน้าปกเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวม้วนเนี่ย จะสังเกตว่า พลาสติก ของตัวม้วนจะเป็นเรียบๆนะครับ อันนี้จะเป็นเรียบๆ ส่วนอีกม้วนหนึ่งของผมเนี่ย จะเป็นเหมือนแบบมี เป็นร่องๆแบบนี้ครับ ก็จะไม่เรียบแบบอีกม้วนหนึ่งนะครับ ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงออกมาสองแบบนะครับ เพราะว่า ตอนที่ทำก็คือ วางขายได้ไม่นานแล้วก็ถูกเก็บออกไปนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์ ก็เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ แบบเรียบๆแบบนี้กับมีร่องตรงนี้นะครับ แปลกดีนะครับ ตัวปกเหมือนกันนะครับ สองห้าสามศูนย์ นะครับ ที่ผลิตออกมาเมื่อปี สองห้าสี่สี่ นะครับ ถูกเรียกเก็บออกจากแผงเพราะว่าเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ปัจจุบันหายากมากครับ ก็เก็บไปครบทั้งสองแบบนะครับ ถือว่าท้าทายดีครับ
ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ในสมัยก่อนการผลิตก็คงจะมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นบ้างนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าทางบริษัทค่ายเทปนั้นผลิตกันยังไงนะครับผม
หากทุกท่านชอบรายการเกี่ยวกับเทปนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำรายการเกี่ยวกับเทปต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแอดเบนนะครับ เป็นแอดมินที่ช่วยคอยมาป่วนเราทุกตอนนะครับ ก็ขอแนะนำแอดเบนให้ทุกท่านรู้จักด้วยนะครับ เบนแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ